ข้อพิพาทก็เป็นเรื่องที่เขาก็ต้องพี่หมออ้ำเขาก็ต้องจัดการตัวเองอะนะอันนี้พูดตรงๆเพราะว่ามันเป็นข้อพิพาทส่วนตัวจริงๆดิฉันก็ไม่ทราบมูลเหตุไม่ทราบรายละเอียดของเหตุที่มันเกิดขึ้น นะคะมันก็เป็นสิ่งที่พี่หมอเขาก็ต้องรับผิดชอบตัวเขาหรือกับประเด็นดราม่าเขาก็ต้องชี้แจงเขาว่ารับผิดชอบในที่นี้มันก็คือว่าเขาก็ต้องชี้แจงในส่วนของเขาแต่ว่าส่วนอื่นๆดิฉันก็ถือว่า ในความนับถือกันอะไรกันเรื่องส่วนตัวดิฉันกับพี่หมออ้ำก็ยังเป็นพี่น้องกันอย่างดีมากไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ยล่าสุดวันนี้ดิฉันยังไปโพสต์ให้เขาเลยเรื่องมันเหมือนตอนนี้มันลามไปเรื่อง อาชีพเรื่องอะไรไปนู่นแล้วดิฉันก็เฉพาะเท่าที่ดิฉันพูดได้พูดได้ได้ฉันก็พูดเช่นเออเรื่องคลินิกเรื่องอะไรว่าเขาเออไม่มาตรฐานดิฉันก็ไว้ใจไม่ใช่ไว้ใจติดมั่นใจเรื่องวิชาชีพเรื่องความสามารถเขาเรื่องอะไรเขา ก็ ก็คือดิฉันก็พาวคลินิกก็คือ number one สำหรับดิฉันน่ะนะยังก็ไปทำกับเขาอะไรกับเขาก็คือเวลามีปัญหาไปแล้วมันก็หายหมดทุกอย่างไงแต่ดราม่าก็เข้าใจเพราะว่า ชนวนที่มันเกิดขึ้นมันมาเกิดมันเกิดจากโพสต์พี่หมอไงพี่หมอเขาก็ต้องรับผิดชอบชี้แจงในโพสต์ของเขาที่เขาได้โพสต์ไป อืม มันเป็นเรื่องที่เขาต้องต้องรับผิดชอบเพราะเขาเป็นคนโพสต์ เขาเป็นต้นเรื่องอ่ะพูดตรงๆว่าเขาเป็นต้นเรื่อง เขาก็ต้องเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อโพสต์ของเขา ที่เขาโพสต์ไม่ว่าเขาจะชี้แจงยังไงหรือคนที่ เอ่อเข้าใจว่าถูกพี่หมอพาดพิงเขาจะไม่พอใจหรืออะไรเขาก็มีสิทธิ์เต็มที่เหมือนกัน เขาก็มีสิทธิ์เต็มที่เหมือนกันในการที่เขาจะไม่พอใจ เหมือนกันอันนี้เข้าใจทั้งสองฝั่งเลยไม่ใช่ว่าพูดเอาสวยนะแต่เข้าใจเพราะเข้าใจที่มาที่ไปไงว่า ใครเป็นคนต้นเรื่อง อ่ะเรื่องนี้ใครเป็นคนต้นเรื่องก็พี่หมออ้ำเป็นคนต้นเรื่องพี่หมออ้ำเป็นคนโพสต์แต่ในโพสต์นั้นพี่หมออ้ำไม่ได้ระบุชื่อเจาะจงชัดเจนซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าไม่ไม่รู้จริงๆว่าข้อมูลลึกๆว่าพี่หมอเขาหมายถึงใครจริงๆอันนี้พูดจากใจคือไม่รู้จริงๆก็ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ อ่ะในส่วนของคนที่ เขาถูกพี่หมอพาดพิงเขามั่นใจและเขาคิดว่าอ่าหมายถึง หมายถึงตูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ที่จะ ตั้งคำถามกลับคืนเหมือนกันหมายถึงใครหมายถึงกูใช่ไหมก็เป็นเรื่องที่ดิฉันนะสำหรับดิฉันนะดิฉันก็รู้สึกว่าอยากอยากเห็น อยากเห็นอ่าอ่าอะไรอะ บทสรุปหรือข้อสรุปของเรื่องนี้ในลักษณะที่ ทั้งสองคนนะทั้งสองคนได้ข้อยุติอะไรที่ที่ดีระหว่างที่ดีระหว่างกันแต่ถ้าต่อให้ไม่ได้จริงๆก็สุดแล้วแต่เพราะผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับดิฉันอยู่แล้วนะคะอืม นะคะอืม มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดิฉัน นะแต่ว่าดิฉันก็มั่นใจว่าพี่หมออ้ำเขาก็ เขาโพสอะไรเขาก็ต้องรู้ อยู่แก่ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาจะสื่ออะไรหรือเขามีอะไรใดๆที่เขาต้องการอยากจะสื่อสารกับสังคม แต่ถ้าการสื่อสารนั้นมันทำให้ใครเข้าใจผิดหรือมันไปกระทบกระทั่งใคร มันก็เป็นหน้าที่ของพี่หมออ้ำที่ต้องรับผิดชอบ ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบหมดนั่นแหละ นะใครเป็นคนก่อคนนั้นก็เป็นคนแก้เราเป็นคนนอกเราก็ทำได้อย่างมากก็แค่ support ในจุดที่เราควร support เออสำหรับดิฉันอย่างเรื่องนี้ดิฉันก็ไม่เข้าไปแตะเลยเพราะว่าดิฉันก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเขาก็เป็นผู้ใหญ่เห็นไหมคะไม่งั้นดิฉันจะโพสต์หรือว่า เออแบบว่าทำใจลำบากเลือกยากอะไรอย่างนี้เพราะว่าดิฉันก็รู้จักทั้งสองคนอย่างพี่อาร์ตดิฉันก็เคยเจอเขาตามงานเขาก็เคยมาออกรายการดิฉันแต่กับพี่อาร์ตไม่ได้มีมีความสนิทมักคุ้นอะไรกับเขานะคะเคยแบบเจอออกไปบูธก็ต้องเจอกันเพราะว่าคนมันรู้จักกันอยู่แล้วเคยไปออกรายการกันอะไรกันออกบูธขายของขายหมูกรอบอะไรเงี้ยเราไปเยี่ยมบูธเขาอะไรเขานู่นนี่นั่นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีไมตรีที่ดีต่อกันอย่างที่พี่อย่างพี่หมออ้ำก็ยิ่งมีความไมตรีที่ดีต่อกันซึ่งดิฉันยิ่งต้องระมัดระวังที่สุดเลย สำหรับดิฉันนะกับเรื่องนี้ดิฉันไม่เข้าไปยุ่งเลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราเข้าไปยุ่งเราเข้าไปยุ่งแล้วเราไปพูดอะไรในลักษณะที่เราไปโปรใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกว่าดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันทำวางตัวไม่ดีแล้วดิฉันวางตัวไม่ดีอ๋อแน่ตีมึงเป็นพี่น้องกันไงมึงก็ต้องเชียร์กันมึงก็ต้องเข้าข้างกันมึงเป็นพี่น้องกันมึงไปทำหน้าคลินิกเขาอะไรเขา ซึ่งไม่ได้ก็ต้องระมัดถ้าพูดไม่ได้คือต้องไม่พูดเลย ถ้าเราพูดไม่ได้แตะไม่ได้เราต้องไม่พูดเลยเราต้องไม่พูดเลยแล้วถ้าเราพูดได้เราต้องพูดในมุมไหนเช่นในมุมที่บางมุมที่ดิฉันพูดได้คือมุมที่อยากจะทำให้เขาทั้งสองคนกลับมา อย่างน้อยให้คุยกันได้กลับมาคุยกันได้มีการขอโทษขอโพยกันมีการให้อภัยกันอะไรใดๆกันเพื่อรักษาอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็รักษาความ ไม่จะใช้ความรู้สึกดีๆมันก็คงไม่ใช่หรอกอย่างน้อยก็ รักษาความอะไรอ่ะความเห็นแก่ความเป็นเพื่อนร่วมร่วมสังคมกันหรืออะไรก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าเขาจะไม่ให้อภัยกันเขาจะ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ไม่จบอะไรก็เข้าใจอีกแหละว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นเพราะ อาจจะถ้าพูดถึงในในมุมพี่อาร์ตนะก็เข้าใจพี่อาร์ตเลยเพราะว่า ต่อให้พี่หมออ้ำไม่ได้ไปไม่ได้ระบุชื่อหรือไม่ได้อะไรพอโพสต์ปั้งไปอย่างนั้นน่ะมันก็มีคนไม่ใช่ทุกคนนะคนจำนวนหนึ่งนั่นแหละที่มุ่งเป้าและเข้าใจไปว่าเป็นพี่อาร์ตไง เขาก็รู้สึกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเพราะเขาก็อยู่ของเขาดีๆเขาก็ขายหมูขายอะไรของเขาอยู่ดีๆเขาก็ไม่ได้ มีลักษณะของการก็คือพี่อาร์ตพศุตม์นะตอนนี้เขาก็หันมาทำมาหากินทำธุรกิจอะไรเขาจนประสบความสำเร็จแบบใหญ่โตมโหฬารเลยแหละเราพูดตรงๆก็คือเขาประสบความสำเร็จมากๆกับฐานะหน้าที่บทบาทในการเป็นพ่อค้าของเขาเนี่ยเขาก็ทำตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของเขาไปเขาก็ไม่ได้เคยโพสต์ว่าใครนู่นนี่นั่นใคร อะไรใดๆก็เข้าใจได้ที่เขาจะฟิลขาดหรือเข้าใจได้ที่เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยกูทำมาหากินอยู่ของกูดูดีๆทำไมต้องมาแบบ มาแบบเอ่อ ทำให้ทำให้ มีคนส่วนหนึ่งเข้าใจเกี่ยวกับตัวของกูผิดไปอะไรอย่างนี้มองกูในภาพที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้เพราะกูก็ไม่เคยว่าร้ายให้ใครอะไรตรงนี้นะก็เข้าใจในมุมของพี่อาร์ตนะครับก็เข้าใจเขาถึงแบบ ว่าทำไมเขาจะต้องแบบออกมาแบบเป็นเดือดเป็นร้อนกับเรื่องนี้เพราะว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งจริงๆแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะต้องใช้คำว่าไม่ใช่ทั้งหมดมีคนกลุ่มหนึ่งจริงๆที่เข้าใจว่าโพสต์นั้นน่ะคือว่าเขา นั่นแหละอืมแต่ในมุมของพี่หมออ้ำก็เข้าใจว่า ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หมายถึงพี่อาร์ต ดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาหมายถึงใครซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร แต่ในมุมหนึ่งเขาก็แสดงสปิริตดีในการที่เขาขอโทษหรือว่าอะไรใดๆนู่นนี่นั่นนะคะอืม ก็นั่นแหละมันก็เป็นบทเรียนทุกคนก็เป็นบทเรียนหมดดิฉันเคยอยู่ในในในภาวะแบบนี้นะคะทุกคนในลักษณะที่การที่เราโพสต์อะไรใดๆไปแล้วสิ่งที่เราโพสต์ไปมันมี impact หรือผลกระทบมันไปทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเขาถูกเขาดูแย่ในสายตาของสังคมหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยเราเลี่ยงเราเลี่ยงความรับผิดชอบตรงจุดนี้ไม่ได้อะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ กับโพสต์ของเรากับกับ action กับการแสดงออกของเราบนสื่อออนไลน์ซึ่งมันก็มันก็แง่ดีมันมีข้อดีในแง่ที่ว่าเมื่อเมื่อมันเกิดแบบเนี้ยดราม่าอะไรแบบเนี้ยเราจะได้กลับมาระมัดระวังสำรวมระมัดระวัง ประเด็นไหนถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่โพสต์อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมอย่างดิฉันเนี่ยดิฉันจะมีอยู่สองอันเลยคืออันเนี้ยไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมดิฉันไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวใครดิฉันไม่ยุ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือแสดงออกไปแล้วทำให้ใคร ดูแย่อย่างนี้ดิฉันก็ไม่ทำยกเว้นว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องซีเรียสที่มันมีผลกระทบต่อสังคมอันเนี้ยดิฉันจะด่าใครจะว่าดิฉันแบบชอบแบบแขวะคนนู้นแขวะคนนี้ดิฉันจะไม่สนใจดิฉันจะแขวะดิฉันจะด่ามันเพราะดิฉันรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำพฤติกรรมที่มันทำหรือสิ่งที่มันทำมีผลกระทบต่อ ความสงบสุขของคนอื่น ของคนอื่นของสังคม มันชักนำสังคมมันชักจูงสังคมเช่นเรื่องการฉ้อโกงคนอื่น มึงฉ้อโกงคนอื่นใช่ไหมมึงขายทองปลอมกูจะด่ามึงมึงเป็นพระมึงหลอกลวงเงินชาวบ้านกูจะด่ามึงมึงเป็นหมอดูแต่คำทำนายของมึงทำให้คนอื่นเกิดความวิตกตระหนกทำให้คนไม่ได้อยู่บนหลักพื้นฐานของการมีสติอย่างถูกต้องกูก็จะด่ามึง เนี่ยเดี๋ยวอย่างถ้าอย่างดิฉันดิฉันก็จะก็ค่อนข้างจะมีกรอบชัดเจนว่าเรื่องไหนดิฉันยุ่งเรื่องไหนดิฉันยุ่งถ้าเป็นเรื่องแบบ อะไรอ่ะถ้าเป็นเรื่องแบบผัวผัวเมียเมียเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุณคนเห็นไหมดิฉันไม่ค่อยไปยุ่งนะ ที่ค่อยไปยุ่งนะมีแสดงความคิดเห็นเหมือนกันแต่จะแสดงความคิดเห็นในเชิงที่แบบ อ่าถ้าเขาแบบเข้าใจกันผิดใจกันโพสต์กันอย่างอ่ะอย่างมีเรื่องแบบที่ดิฉันพูดใช่ไหมอย่างเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้านที่ดิฉันพูดนะอย่างเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเงี้ยก็จะแบบ ให้ความเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะเรื่องพวกนี้คือให้ความเห็นในลักษณะที่แบบให้เขาแบบ เอ่อ ให้เขาแบบอะไรอ่ะไม่ต้องไปโฟกัสอะไรนะขณะที่มันแบบ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ ที่มันบั่นทอนพลังอ่ะที่มันบั่นทอน พลังงานดีๆในชีวิตอะไรอะไรแบบเนี้ยอืม กลับมาอยู่กับธุรกิจกลับมาอยู่กับอะไรเงี้ยก็จะแบบให้ความเห็นเชิงบวกไปซะมากกว่า อืม ก็นั่นแหละ การเป็นอินฟูมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะไม่ใช่มันมีแต่ข้อดี เราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราแสดงความทุกความคิดเห็นมันเออให้พลังบวกอะไรนู่นนี่นั่น จะมันแหละจะพูดแบบให้พลังบวกให้เห็นแก่ลูกบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็จะทำแต่ถ้า แต่ถ้าไม่ใช่ในลักษณะนี้ก็จะไม่ทำ ถ้าไปยุยงส่งเสริมให้ใครตีกันไม่ค่อยทำนะดิฉันไม่ทำนะ อันหนึ่งที่ฉันไม่ทำคือถ้าเห็นใครทะเลาะกันแล้วจะไปยุยงส่งเสริมให้เขาทะเลาะกันดิฉันไม่ค่อยทำไม่ค่อยทำนะ <laughs> ไม่ค่อยทำ อืมคนเดียวคุยกันได้ก็คุยกันเถอะเออคุยกันได้ก็คุยกันขอโทษขอโพยกัน อืมผิดก็ยอมรับว่าผิด ขอโทษขอโพยกันยอมรับแมนแมนไปอะไรไป นะ